สวัสดีครับมื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวที่อำเภอสามชัยครับ อีกร้านหนึ่งครับเปิดเป็นร้านเปิดใหม่นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากข้าวมันไก่สูตรอยุธยาครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือ อยู่ข้าง ศรีสวัสดิ์กับไฟฟ้าแหละครับผม พามาชิมร้านใหม่ครับผม
แต่ว่ามันก็เริ่มไข้ขึ้นมาแล้วมันบ่ไปหาหมอไสล่ะ ขอนแก่นค่ะ
ข้าวมันไก่เพิ่นครับ <laughs> เดี๋ยวมาชิมก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้
จ้า
มีเส้นหยังนะครับ มีครบทุกเส้นอยู่บ่ครับนี่
ค่ะ
อ๋อ เปิดได้โดนแล้วบ่ครับ
บ่ค่ะ เปิดได้ เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
น่าจะเดือนหนึ่ง
ขายดีอยู่บ่ครับ
บ่เงียบมาก
<laughs>
แต่ตามบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะจ้ามันเป็นช่วงเทศกาลเนาะ
แม่นครับ แม่น
ตามแท้มันเอาแน่อยู่
อำเภอน้อยอยู่ครับ
จ้าอำเภอหน่อยค่ะ แค่มึงเว้นนี่เสาร์อาทิตย์นี่
โอ้ยหากินยากแล้วครับที่นี่แล้ว
เจ้าเพิ่นเดือนเท่าใด
2,000ค่ะ
2,000บ่ครับ แม่ค้าอยู่บ้านหนองกุงน้อยครับถามเบิ่งแล้ว เคยไปเปิดร้านอยู่ไสมาก่อนบ่ครับ
บ่ค่ะเฮ็ดกิน
อ๋อเฮ็ด
เฮ็ดกินแล้วก็มัก
บ่ได้ซื้อสูตรเขาเจ้ามาบ่ครับเฮ็ดเองเลยโอ้เก่งๆครับ
บ่ค่ะบ่ซื้อ ค่ะเฮ็ดเองทุกอย่างคิดทุกอย่าง ซื้อสูตรมันแพงโพด
แพงโพดบ่
ค่ะสำหรับหนูนะ หนูบ่แม่นคนมีรายได้หลายแหม ค่าซื้อสูตรมันก็แพงเฮามักเฮาก็เฮ็ดกินเฮาเฮ็ดกินเฮาแซ่บเฮาก็เอาส่ำเฮาแซ่บนั่นล่ะ
แต่ว่าเป็นสไตล์ของอยุธยาจั่งซี้บ่ครับ
ค่ะหนูเคยมีแฟนอยู่ทางพุ่นอะนะย่าสอนให้เฮ็ด
อ๋อ ครับ
กิน
ก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากอยุธยา มีเนื้ออิหยังแหน่ครับมีจั่งใดแหน่
มีหมูมีหมูหมักมีตับค่ะ
ใส่เบิดทุกอย่างเลย อื้อ
มีลูกชิ้นค่ะ
ครับ กากหมูครับที่เด็ดใส่ให้จักหน่อยนะครับ
ค่ะ กระเจียวกากหมูใส่
ครับ นี่แหละครับ ชามจักบาทล่ะครับ
35ค่ะ
35 บาทครับ โอ้น้ำเข้มข้นมากครับ ซิมเบิ่งก่อนบ่นี่
ซิมก่อนเด้อค่ะจะปรุง
<laughs> ซิมก่อนปรุงนะครับเพราะมันเข้มข้นมากโอเคครับผม
บางคน ใช่ค่ะเพราะว่ามันเคี่ยวโดนไหมค่ะเคี่ยวแต่เช้าถูกไหม
ครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม หน้าตาครับถ่ายรูปไปแล้ว ครับผัก ยอดครับ ข้าบอกซิมก่อน ซิมก่อนปรุงนะครับ เค็มๆนัวๆหน่อยนะครับ แต่แซ่บ นี่ข้าวโพดพร้อม ครับ อีกครับ แซ่บดาก สามเลย น่ารักครับเครื่องปรุง สดไม่พริกดองครับ ปลาอีกหนึ่งครับความเข้มแล้ว ใส่หอมๆน้ำปลาเล็กหน่อย นี่พวกตับ พวกเนื้อครับ กัดแล้วครับสุดยอด แซ่บมาก สดกันครับ ครับกากหมู สุดยอดครับผม กลับมา ลูกชิ้นกับเนื้อครับ ผมเอากรอบหวาน จิ้มเส้นครับ เหนียวนุ่มมั้ง หอด ลวกลิ้นเลย โอ้แซ่บมากครับสุดยอด
ครับ ต่อคิวนะครับ เดี๋ยวต่อมาจับเลย
3,500 บาทได้ครับ
เอาเส้นเล็กครับผม
ผักของโปรดครับ เหนียวนุ่มดีครับแซ่บมาก
ธรรมดา15บ่ครับ
ธรรมดา15
เอาเนี่ยนะครับเอาเส้นเล็กกับเส้น หมี่ครับ
ธรรมดา
ครับผมสอง บะหมี่นะครับ
บะหมี่มันไม่จะพิเศษค่ะ
อ๋อครับ
ก่อนใหญ่
ครับผม
เอาบะหมี่
เอาบะหมี่เลย
เอาก่อนใหญ่เลยเอาพิเศษ
ไข่เบิร์ดครับ
ครับผม
แล้วก็เอา
แซ่บมากนะ
เอาแต่บะหมี่ก็ได้ครับ
จ้ะ
แซ่บมากจริงๆครับสุดยอด มีลูกหน่อยมาครับเสียงดังมาก น้ำเข้มข้นครับ ก็มีทั้งเลือดทั้งตับนะ แซ่บมากครับผมสุดยอดแล้ว เอามาชิมหน่อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม